สวัสดีครับ พบกับผมซันนกรง channel นะครับผม อ่า วันนี้ก็จะมาทำคลิปสอนแต่งนกแก่ป่าตั้งแต่ได้มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผม อ่า นกแก่ป่านะว่าเราแต่งยังไงนะให้ได้เข่งในเร็วที่สุดหรือว่าเป็นการแต่งบอกเบื้องต้นไปนะครับผมหรือใครมีวิธียังไงก็ อ่าเสนอมาได้คอมเมนต์มาได้ข้างใต้คลิปนะครับผมเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มากันนะครับผม อ่า การเราจะแต่งแก่ปลาใช่ไหมแก่ปลานี่ก็จะเกริ่นก่อนสักนิดนะ แก่ปลาไม่ว่าจะเขาต่อพะเนียดมาหรือว่า เขาดักอวนมาก็แล้วแต่นะครับผมหรือว่าได้มายังไงนะ พวกนี้จะเป็นแก่ปลานะครับผม อ่าแก่ปลาแก่ปลานี่คือมันโตมาจากปลานะผมอธิบายเบื้องต้นคือเขาโตมาแล้วแล้วเราได้มานะ ใช่ไหมไม่เหมือนลูกป้อนหูขาวอะไรพวกนี้ หูขาวนะมันจะโตขึ้นมานิดนึงนะครับผมอืม เคยมีเด็กๆเล่นใหม่ก็เยอะนะครับผมบอกว่าหูขาวนี่ก็คืออีกสายพันธุ์หนึ่ง มันก็ตลกดีนะครับผม จริงๆแล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ว่าหูขาวนี่ มันไม่ใช่สายพันธุ์กับหูแดงนะครับผม อ่าหูขาวนี่มันก็คือพูดง่ายๆมันคือลูกนกอ่ะมันคือทารกมันยังคือเด็กอ่ะ เด็กสิบสองสิบสามเห็นไหม เออกว่าจะเป็นหูแดงมันก็ต้องโตมาสักนิดนึง มาครับผมเดี๋ยวผมจะสอน อ่าวิธีแต่งเลยนะครับผม คือเราได้แก่ปลามาแล้วนะเออไม่ว่าจะได้แบบ เออเขาดักอวนดักอะไรมาขายหรือว่า อ่าเขาจะต่อพะเนียดลงมานะเราเราเอามาแล้วนะ ขั้นแรกเลยเราต้องหากรงนะครับผม อืม นี่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่คือฟังไว้ได้เลยนะครับผม เพื่อนๆจะต้องหากรงนะ เพราะว่าแก่ปลาเราได้มามันจะเหใช่ไหมครับผม อ่าให้เพื่อนๆหากรงเล็กนะครับผมกรงเล็กสิบสามซี่หรือสิบห้าซี่ ทำไมที่แม่เพื่อนๆใส่ใหญ่ใช่ไหม ใหญ่นกมันแห่ใช่ไหมนกมันแห่นกมันดิ้น เราทำยังไงมันก็ มันก็ไม่หายดิ้นนะครับผมถ้าเราใส่กรงใหญ่นะเพื่อนๆลองคิดดูนะ อ่ากรงใหญ่มันก็จะทำให้นกดิ้นนกแห่อยู่อย่างนั้นเลยครับ อ่าผมก็ขอบอกเลยนะครับผม เรื่องกรงนี่สำคัญมากๆนะครับผม อ่าการที่เราจะทำให้นกคุ้นให้นกแห่นะกรงก็มีผลนะเราบีบให้กรงเล็กก่อนเลยนะครับผมเพื่อเราจะกำจัดนิสัยมันให้ กลับมาคุ้นนะครับผมคือให้มันมานิ่งเร็วนะ มีผลมากนะครับผมเพราะว่าขนาดกรง อ่านกที่มีอาการตีลังกาเห็นไหมเราเปลี่ยนกรงบางตัวก็หายนะครับผม อืมอันนี้ก็จำไม่ได้เลย จำไม่เป็นความรู้ได้นะเราแค่เปลี่ยนกรงมันก็ หายนะบางตัวหายนะครับผมผมก็เคยได้ลองมาเยอะเลยนะ อ่าถ้าไม่หายก็เราแก้กันไปเรื่อยนะ ความสำคัญของกรงก็เยอะมากนะครับผมอ่าอันนี้ก็มาบอกว่า บอกเรื่องกรงนะครับผมอืม พอเราบีบไปกรงเล็กใช่ไหมครับผม คือเราจะใช้วิชามารยังไงก็แล้วแต่เลยทำให้นกนิ่งนะครับผม ไม่ว่าจะแขวนต่ำแค่หน้าอกล้วงมือใส่ถาดอาหารบ่อยๆ เอ่อแล้วแต่ไม่ว่าคุณจะใช้อดอาหารหรือทำวิธีอะไรนะ เราก็จะทำเป้าหมายเดียวนะครับผมคือทำให้นกนิ่งนะครับผมเราจะทำให้นกนิ่ง นกนิ่งแล้วก็นก พอนกเริ่มนิ่งนะครับผม ก็จะอธิบายขั้นตอนการ เห็นไหมอายุชำก็มีมีผลต่อการ ทำนกมากนะครับผม อายุชำยิ่งเยอะนะครับผมนกจะยิ่งนิ่ง อ่าไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองถามแบบอ่าเพื่อนๆที่เคยมีประสบการณ์เลี้ยงนกอยู่เยอะนะ เรายิ่งชำนกนกจะยิ่งนิ่งนะครับผม อ่าเป้าหมายเราเอาจากแก่ปลามานะ มันจะดิ้นมันจะดิ้นมากมันจะแห่มากใช่ไหมครับผม เราเอามาใส่กรงไว้บางตัวเลี้ยงสองสามเดือนยังไม่ลงเลยนะครับผม ยังไม่ลงยังไม่ลิกบางคนเลี้ยงครึ่งปีก็ยังไม่ลงนะครับผม อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ลงอยากให้ลิกนะเพื่อนๆตับหลุดจากกรงเลยนะ พอตับหลุดจากกรง มีครบเลยครับทั้งลงทั้งลิก อ่าไม่เชื่อเพื่อนๆลองกันได้นะครับผมนกแก่ป่าหลุดจากกรงนี่จะร้องดีมากนะพอไปอยู่บน สายไฟนะครับผมจะเก่งความสามารถเป็นพิเศษเลยนะ อ่านกหลุดนี่ไม่เชื่อเพื่อนๆถามใครก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นนกหลุดจะเก่งมากเลยนะครับผมนกทำหลุดอ่ะเพื่อนๆเริ่มปิดกรงอะไรแบบนี้ จากแก่ป่านี่จะเป็นนกเก่งเลย อ่าผมยอมนะไม่ต้องไปทำมันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปทำเดี๋ยวมา ว่าผมเอานะ อ่าแต่ว่าถามว่าจริงไหมจริงนะครับผม อยู่ในกรงมันเครียดเห็นไหมมันไม่ร้องพอหลุดออกจากป่า ร้อง ร้องเกือบตายเลยนะครับผม อ่าให้เพื่อนๆอ่าไม่ต้องทำหลุดนะเออเลี้ยงแต่งปกติคือเราจะทำนกหนึ่งตัวชำให้เก่งใช่ไหม พอเรา ใช้กรงบีบไม่เล็ก มาทำให้คุ้นมาทำทุกอย่างเลยนะ ก็คือมาบีบอ่าบีบกรงให้เล็กเพื่อให้มันนิ่ง เพื่อเพิ่มอายุในการชำไปเรื่อยๆเลี้ยงรอใจมานะครับผม อ่าอันนี้สำคัญนะครับผมอ่าแล้วก็ อัดอาหารให้สมบูรณ์ ผลไม้กล้วยอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็ต้องเปลี่ยนใหม่ตลอดนะครับผม อ่านี่มาถึงอาหารเลยนะ อาหารนี่พวก พวกแก่ปลาที่เราถ้าเราซื้อมานะ พวกนี้มันจะผอมนะครับผมคือผอมติดตัวเล็กนะครับผม อืมบางเพื่อนๆก็ดูให้ดีนะบางตัวก็เลี้ยงอยู่นานเป็นตัวเมียซะงั้นนะครับผม ก็ตัวเมียท้ายทอยมันจะรีบๆนะเพื่อนๆสังเกตด้วยดี รีบๆปากมันจะไม่ใหญ่เท่าตัวผู้หรอกครับตัวผู้ปากมันจะใหญ่กว่านะ อืม คือเราแต่งเอาอายุความนิ่งใช่ไหมครับผม ใจกว่าจะมาก็นานนะครับผม แต่ว่าเราเร่งได้นะครับผมเร่งด้วยอาหารนะครับผม ก็คือเราเล่นอาหารนะ ถ้า คลิปก่อนหน้านี้เพิ่งสอนไปใช่ไหมว่าอาหารลอยน้ำไม่ลอยน้ำ ถ้าลอยอาหารลอยมันจะเป็นอาหารที่ผสมแป้งเยอะ อ่าใช่ไหม ผมผสมแป้งเยอะนกจะอ้วนแต่ว่าบางตัวนะ มันมันลอยก็จริงดูเหมือนว่าแป้งเยอะ แต่บางตัวมันก็ผสมส่วนอาหารของผลไม้มาเยอะให้เพื่อนๆดมกลิ่นนะครับผมถ้ากลิ่นชัดเจนก็ยังถือว่าเทอยู่นะครับผม อ่าไม่ใช่ว่าลอยไม่ลอยเสมอไปนะแต่ว่าไอ้นี่เป็นเบื้องต้นนะครับผมในการเช็คอาหาร เพราะว่าเราบำรุงอะไรหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม เพื่อนๆให้คิดถึงนักกล้ามเลยนะครับผม อ่าเพื่อนๆเลี้ยงนกนะเพื่อนๆคิดถึงนักกล้ามเลยก็คือเลี้ยง เลี้ยงให้อ้วนให้ใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆไปให้ออกกำลังกาย ให้กินให้สมบูรณ์ให้อิ่มไม่ย่อยเลยแล้วก็เพื่อนๆไปออกกำลังกายเห็นไหมนักกล้ามเขาจะกินให้อ้วนก่อนแล้วไปออกกำลังกาย อ่าพอเดี๋ยวทุกอย่างนะพอมันมาครบทุกองค์ประกอบนกเพื่อนๆจะเริ่มนิ่งจะเริ่มอ่าไปทดลองราวได้เลยนะครับผม อ่าแล้วเพื่อนเพื่อนๆต้องเช็คร่างกายให้สมบูรณ์ พร้อมที่จะออกไปแข่งคนนะครับผม คือพร้อมเลี้ยใช่ไหม พอพร้อมเลี้ยเพื่อนๆก็ต้องเช็คนะให้มันมีประสบการณ์ราวก็คือเพื่อนๆพาไปเที่ยวนะครับผม พาไปเที่ยวไกลๆลาวพาไปเที่ยวในสนามอะ เที่ยวเที่ยวแล้วกลับมาบ้านสังเกตดูอาการว่าคึกไม่คึกใช่ไหม นี่คือเราแต่งมาครบองค์ประกอบรวมทั้งหมดเลยนะ ทุกอย่างตั้งแต่แต่งให้นิ่ง คืออาหารอะไรอัดเต็มหมดใช่ไหมนี่จะมาถึงการไปออกลาวเลยนะ คือนกก็ต้องมีประสบการณ์ลาวเหมือนกันนะครับผม เหมือนเคยได้ไปลาวนั้นอยู่ ให้มันจำสิ่งรอบข้างจำหมดทั้งหมดทั้งหมดไปกลับไปกลับไปกลับ อืม เมื่อใจมาทุกอย่างมาแล้วนกคุณจะเก่งได้ในทักวันนะครับผม แต่ต้องจำไว้ด้วยนะนกมันก็ต้องใช้ เวลาเยอะเหมือนกันนะครับในการสู้สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกเบื้องต้นนะในการ ทำให้นกใจมาแล้วก็แต่งเกปานะให้นิ่ง เพื่อไปแข่งขันหรือว่าเพื่อยิ้วไปอะไรร้านน้ำชาก็แล้วแต่เรานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ